ใครจะคิดว่าแค่คำว่า ไม่เป็นไรลูก สู้ๆนะครับ จากปากของพิธีกรคนหนึ่งในรายการโทรทัศน์ จะกลายเป็นแรงผลักดันที่เปลี่ยนชีวิตเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ให้กลายมาเป็นศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง ที่แฟนเพลงทั่วประเทศรู้จักในชื่อ ต้นข้าวสุปรียา สวัสดีค่ะ ดิฉันแอดมินสาวไอ วันนี้ในรายการ Gossip Buzz มักหมอลำ News เราจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวอบอุ่นที่หลายคนอาจลืมไปแล้ว แต่สำหรับบางคนมันคือแรงบันดาลใจที่อยู่ในใจมาตลอด ต้นข้าวสุปรียา เด็กหญิงจากจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีหัวใจรักเสียงเพลงตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดดี เธอเติบโตในครอบครัวเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยความอบอุ่นจากคนรอบข้าง เธอเริ่มประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุเพียงหกขวบ แต่ไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ต้นข้าวเคยพลาดในการประกวดระดับประเทศถึงสองครั้ง และเคยร้องไห้กลับบ้านด้วยความผิดหวัง แต่ความพ่ายแพ้ไม่เคยทำให้เธอยอมแพ้ จนกระทั่งในวัย สิบสอง ปี เธอตัดสินใจขึ้นเวทีดวลเพลงชิงทุนอีกครั้ง เวทีที่เธอบอกภายหลังว่า เป็นโอกาสสุดท้ายที่อยากลองอีกสักครั้งในชีวิต ในรอบแรกของการประกวด ต้นข้าวทั้งตื่นเต้น ทั้งกลัว ทั้งสั่น เวทีใหญ่ คนดูเยอะ แสงจ้า และกล้องหลายตัวจับจ้องมาที่เธอ ในจังหวะนั้นเอง พิธีกรของรายการคือพี่แฟรงค์ได้พูดประโยคหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้ไปตลอดกาล ไม่เป็นไรลูก สู้ๆนะครับ เพียงคำพูดเดียว แต่กลับเป็นเหมือนยาที่เยียวยาหัวใจของเด็กหญิงที่สั่นไหว เธอเล่าว่าคำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างๆ เหมือนมีผู้ใหญ่ที่เชื่อในตัวเธอจริงๆ และมันทำให้เธอกล้าที่จะร้องเพลงนั้นด้วยหัวใจทั้งหมด วันนั้นเธอไม่ได้แค่ร้องเพลง แต่ร้องด้วยความเชื่อในตัวเอง และจากวันนั้น ต้นข้าวสุปรียา ก็ไม่ใช่แค่เด็กหญิงที่รักการร้องเพลงอีกต่อไป แต่กลายเป็นชื่อที่เริ่มถูกพูดถึงในวงการลูกทุ่งไทย จากวันนั้นต้นข้าวไม่หยุดอยู่แค่เวทีเดียว เธอก้าวต่ออย่างมั่นคง และสร้างประวัติศาสตร์ในรายการดวลเพลงชิงทุน ด้วยการเป็นแชมป์ถึง หกสิบแปด สมัยติดต่อกัน ชื่อของเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทั่วประเทศ หลายคนเขียนในคอมเมนต์ว่า อยากเก่งแบบน้องต้นข้าว อยากเป็นศิลปินลูกทุ่งให้ได้แบบเธอ จากเด็กหญิงที่เคยกลัวเวที กลายเป็นศิลปินผู้ครองหัวใจนับล้านคน และแม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ต้นข้าวไม่เคยลืมว่าคำพูดเล็กๆในวันนั้น คือพลังที่ทำให้เธอเดินมาถึงวันนี้ได้ เวลาผ่านไปหลายปี เวทีดวลเพลงชิงทุนเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นรายการที่มีผู้ชมทั่วประเทศติดตาม และตอนนี้รายการกำลังเปิดโปรเจกต์ใหม่ ชื่อว่า ดวลเพลงชิงทุนสัญจร ที่จะพาทีมงานไปจัดคอนเสิร์ตและประกวดร้องเพลงใน สี่ จังหวัดใหญ่ คือ ชลบุรี ปทุมธานี นครราชสีมา และพระนครศรีอยุธยา และสิ่งที่ทำให้แฟนรายการตื่นเต้นที่สุดคือ ต้นข้าวสุปรียาจะได้กลับมาร่วมงานอีกครั้ง ในฐานะศิลปินยืนพื้นหลักของโปรเจกต์นี้ ใช่ค่ะ จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่เคยยืนบนเวทีด้วยหัวใจสั่น วันนี้เธอกลับมาในฐานะศิลปินเต็มตัว ที่จะได้ยืนเคียงข้างพิธีกรคนเดิม คือพี่แฟรงค์สำหรับต้นข้าวคำว่าพี่แฟรงค์ไม่ได้หมายถึงแค่พิธีกร แต่หมายถึงผู้ใหญ่ใจดีที่มอบพลังให้เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง การกลับมาพบกันอีกครั้ง ไม่ใช่แค่การร่วมงานธรรมดา แต่มันคือการได้กลับไปยืนณจุดเริ่มต้น ในสถานะที่เปลี่ยนไป จากเด็กที่เคยร้องไห้ สู่ศิลปินที่สามารถส่งต่อกำลังใจให้คนอื่นได้บ้างแล้ว เธอกล่าวไว้ว่า ทุกครั้งที่หนูยืนบนเวที หนูจะนึกถึงวันนั้นเสมอ วันที่มีคนพูดว่า ไม่เป็นไรลูก สู้ๆนะครับคำพูดที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจทั้งชีวิต ในมุมของคนทำข่าวและคนในวงการบันเทิงนะคะ เรื่องราวของต้นข้าวกับพี่แฟรงค์สะท้อนให้เห็นพลังของความจริงใจ เพราะกำลังใจที่มาจากหัวใจมักจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดค่ะ ในโลกบันเทิงที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายแต่จริงใจแบบนี้ ถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่หาดูได้ยากมากในยุคนี้ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปินกับพิธีกรนะคะ แต่มันคือเรื่องของมนุษย์กับมนุษย์ที่มองเห็นกันด้วยหัวใจ และส่งต่อพลังให้กันจริงๆค่ะ ต้นข้าวในวันนี้ไม่ใช่แค่เด็กสาวจากเวทีลูกทุ่งอีกต่อไป แต่เป็นศิลปินอิสระที่มีผลงาน มีแฟนคลับ และมีเส้นทางของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เธอยังคงอ่อนน้อม ยังคงไหว้แฟนคลับทุกครั้งที่เจอ ยังยิ้มง่ายและพูดจาเรียบง่ายเหมือนเดิม และสิ่งนั้นเองคือเสน่ห์ของเธอ บางครั้งความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการวางแผนอย่างสมบูรณ์แบบ แต่มาจากคำพูดเล็กๆ ที่มาจากหัวใจ คำพูดที่ให้กำลังใจในวันที่เรากำลังจะยอมแพ้ อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เราลุกขึ้นได้อีกครั้ง และสำหรับต้นข้าวสุปรียาคำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจตลอดชีวิต ในตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า ชื่อของน้องต้นข้าวสุปรียากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริง หลังจากที่โปรเจกต์ดวลเพลงชิงทุนสัญจรเปิดตัวอย่างเป็นทางการ กระแสตอบรับจากแฟนเพลงก็ดีเกินคาด โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ตรงกับช่วงปิดเทอมของน้องต้นข้าวทำให้น้องสามารถรับงานได้มากขึ้น และคิวงานก็แน่นเอียดเลยทีเดียวค่ะ หลายคนอาจไม่รู้ว่าในหนึ่งสัปดาห์ น้องต้นข้าวมีงานแทบทุกวัน ทั้งงานคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ และงานโชว์ตัวตามจังหวัดต่างๆ บางวันถึงกับต้องวิ่งสองงานเช้าเย็น แต่สิ่งที่น่าชื่นชมคือ น้องยังคงรักษามาตรฐานการร้องและรอยยิ้มไว้ได้เหมือนเดิมทุกครั้ง มีแฟนคลับหลายคนแชร์คลิปลงโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่า ถึงจะเหนื่อยแต่น้องไม่เคยบ่น ยิ้มสดใสเหมือนเดิมทุกเวที ศิลปินรุ่นใหม่ที่มืออาชีพสุดๆ สิ่งเหล่านี้ยืนยันได้ชัดเลยค่ะว่า ต้นข้าวไม่ได้เป็นแค่ศิลปินเสียงดี แต่ยังเป็นคนที่มีวินัยสูง มีความรับผิดชอบ และรักในงานของตัวเองจริง ๆ พลังของแฟนคลับที่คอย support รวมถึงความตั้งใจของน้องต้นข้าวเองทำให้ทุกเวทีที่เธอขึ้นไป ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เต็มไปด้วยพลังบวก รอยยิ้ม และเสียงปรบมือที่ดังก้องเสมอ และแม้คิวงานจะแน่นจนแทบไม่มีเวลาพัก แต่สิ่งที่น้องมักจะพูดอยู่เสมอคือ หนูมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงให้คนฟังค่ะ คำพูดง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ มันสะท้อนชัดว่า ต้นข้าวสุปรียาไม่ได้วิ่งตามชื่อเสียง แต่เธอกำลังเดินบนเส้นทางของความสุขที่มาจากเสียงเพลงจริง ๆ เรื่องราวของต้นข้าวและพี่แฟรงค์ไม่ได้จบแค่บนเวทีดวลเพลงชิงทุน แต่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งประเทศ ในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อยหรือหมดแรง จงจำไว้ว่า บางครั้งคำพูดเล็กๆ จากใครบางคนอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิต และที่สำคัญอย่าลืมส่งกำลังใจให้คนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะคุณไม่รู้เลยว่าคำพูดของคุณอาจกำลังช่วยให้ใครบางคนสู้ต่อก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามข่าวจาก Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์ ดิฉัน แอดมินสาวไอ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ศิลปินลูกทุ่งไทยทุกคนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ